ครับสวัสดีครับก็สำหรับท่านที่รักต้นไม้ชอบต้นไม้ปลูกต้นไม้ก็อยากให้ต้นไม้สวยงามดีนะครับวันนี้เราก็มีข้อมูลวิชาการที่น่าสนใจมานำเสนอนะครับ จากการวิจัยทั่วโลกมาแล้วนะครับว่าการที่เรากินอาหารดี นอนหลับพักผ่อนดีออกกำลังกายดีแต่รู้ไหมครับว่าสิ่งที่ทำให้เราอายุยืนที่สุดเนี่ยคืออะไร ผลงานวิจัยออกมาแล้วนะครับว่าการปลูกต้นไม้นะครับจะทำให้คนเราอายุยืนมากที่สุดเพราะอะไรครับเราปลูกต้นไม้เราอยากเห็นต้นไม้เราเติบโตสวยงามนะครับเราก็จะเลยมีความสุขนะครับความสุขอันนั้นก็หลั่งสารที่เรียกว่าเอนโดฟินออกมาสารตัวนี้แหละครับที่จะทำให้เรามีอายุยืนเพราะฉะนั้นคนที่รักต้นไม้อยากมีอายุยืนเราแนะนำนะครับวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์บำรุงพืชอยู่ทั้งในรูปแบบของ บริษัท ID สยามภายใต้สัญลักษณ์ถุงแดงแล้วก็บริษัทนิวทาเกตภายใต้สัญลักษณ์หยาดน้ำฟ้านะครับมันเป็นนวัตกรรมของปุ๋ย ที่เรียกว่าสารอาหารพืชอินทรีย์ที่มีคุณภาพสูงทำให้ต้นไม้มีอายุยืนดอกสวยงามใบสวยงามถ้าต้นไม้เรามีสุขภาพดีนะครับ มันจะทำให้เราสุขภาพดีตามไปด้วยแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าต้นไม้เราสุขภาพไม่ดีนั่นก็หมายความว่าการปลูกต้นไม้ อาจจะไม่ทำให้เราอายุยืนเพราะอะไรครับเพราะต้นไม้เราไม่สวยวันนี้ถ้าอยากมีอายุยืนปลูกต้นไม้ได้สวยอย่าลืมนะครับผลิตภัณฑ์ภายใต้สัญลักษณ์ ถุงแดง แล้วก็ภายใต้สัญลักษณ์หยาดน้ำฟ้า
พามาที่กิจกรรมตรงนี้ก่อนดีกว่าเพราะว่า
มาพบกันนะครับ ที่บูธนิวทาเกต
น้องของเรามี
หยาดน้ำฟ้า
ของที่ระลึกมามอบให้ค่ะกิจกรรมง่ายๆตรงนี้ทำอะไรบ้างคะสวัสดีกันด้วยนะครับผมสำหรับโซนของเรานะเป็นโซน
Q83 Q84 นะครับ มาพบกันในงาน บ้านและสวนแฟร์ 2025 ที่
food truck นะครับผมซึ่งโซน
โซน
food truck ของเราเนี่ย
Challenger 1แล้วท่านจะได้รู้นะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีที่เหมาะสมแล้วก็ดูแลได้ง่ายใช้ได้ง่ายที่สุดมีทั้งในรูปของเม็ดในรูปก้อนแล้วก็ในรูปน้ำนะครับในรูปน้ำไม่ว่าจะใช้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับรูปน้ำแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นเกาะบรรจุที่ทำจากธรรมชาตินะครับ อันนี้นะครับลองดูนะครับว่าท่านจะพบเจอกับผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพที่ดีคุณภาพสูงได้จากงานนี้และบูธนี้นะครับ ยังไงก็ตามถ้าปลูกต้นไม้มีปัญหาปรึกษาเรานะครับนิวทาเกตหยาดน้ำฟ้าและ ID สยามถุงแดงนะครับสวัสดีครับ